สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินยำขนมจีนค่ะ มิ้นจะใส่ตัวนี้เลย น้ำปูปลาร้าค่ะพาแซบนะคะ ของน้องหมวยพากินพาแซบค่ะ นี่เลย ใบเบาแดงสแลดหมวยพากินพาแซบค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันนะ เพราะมินก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เป็นสินค้าใหม่ของน้องเขานะคะ เคยได้ยินแต่น้ำปลาร้าใช่ไหมอันนี้น้ำปูร้าค่ะ ไม่ใช่น้ำปลาร้านะน้ำปูร้าขวดใหญ่อยู่นะ กลิ่นคล้ายๆแบบมีกลิ่นปู นี่ค่ะ เทไปเลยเขาบอกว่าเทไปแล้วก็กินได้เลยใช่ไหม เยอะไปไหม เยอะไปไหมเนี่ย ไม่กล้าใส่เยอะค่ะ ขอใส่นิดเดียวก่อนนะ กลัวค่ะ กลัวใส่ไปเยอะแล้วค่ะ <laughs> มันจะแฉะเกินไป พริกป่นคั่วใส่ไปให้หมด ไหนๆก็จะกินเผ็ดละ แต่สีเขาน่ากินนะ สีแบบเข้มข้นอะแต่ไม่รู้รสชาตินะ รสชาติเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงยำไปก็น้ำลายกลืนน้ำลายไป นี่เลยใส่หมดไปอร่อย ไปหั่นมะนาวแป๊บนึงนี่เลยค่ะ เพิ่มความหอมของมะนาว มะนาวก็ไม่กล้าใส่เยอะนะ เคยยำขนมจีนครั้งนึงใส่มะนาวเยอะเกินแบบโอ้โห กินไม่ได้เลยอะหอมขึ้น หอมมะนาว ใครอยากลองนะคะ น้ำปูร้าต้มสุกปรุงรส ที่ช่องพากินพาแซ่บเลยค่ะ อันนี้มันไม่ใส่ชูรสไม่ใส่อะไรเลยนะ เอาตาม น้ำปลาร้าของเขาเลย น้ำปูร้าดิไม่ใช่น้ำปลาร้า คนละปลาร้ากับที่มิ้นขายอยู่นะที่มิ้นขายอยู่คือทำส้มตำไม่ได้นะ มันเอาไว้ต้มอย่างเดียว น้ำปลาร้ามิ้นอะ คือ มันแล้วแต่คนชอบอะจริงๆคือถ้าคนไม่เคยกินไม่ใช่คนบ้านมิ้นอาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรเงี้ย แต่มีคนส่วนใหญ่คนใต้อะน่าจะชอบค่ะเพราะคนใต้กับบ้านมิ้นอะกินรสชาติคล้ายๆกัน มิ้นว่าถ้าเกิดคนอีสานสั่งไปเขาน่าจะเหม็นหรือเปล่าในความรู้สึกมิ้นนะ ขายไม่เน้นเอากำไรนะเน้นแบบว่า อยากให้คนได้ลองชิมเฉยๆ แคบหมู ขมปี๋ๆ ขมๆมันๆ เผ็ดดี ถ้าใครยำไม่เป็นก็ง่ายดีนะหมายถึงว่าใครยำขนมจีนไม่เป็นอ่ะ มินี่เป็นคนกินติดเปรี้ยวมากเลย แล้วแบบเป็นเลือดจางด้วยนะ แล้วก็กินแต่ละอย่างนะ ทุกวันนี้กินดีท็อกค่ะทุกคน บางคนเป็นห่วงมิ้นเรื่องการกินเผ็ดใช่ไหม กินดีท็อกทุกวันไม่เป็นไร บางคนว่าสมัยสาวๆกินแบบนี้เลย พอโตมา พอแก่ตัวลงอ่ะ คือโรคนู้นโรคนี้มาอะไรเงี้ย แต่สมัยเนี้ยคือตัวช่วยเยอะ ตัวช่วยที่ดูแลตัวเองอ่ะ เขาเรียกนะ ตัวช่วยที่แบบ เอาไว้ให้แบบ ช่วยป้องกันอ่ะ โอ้ยเผ็ดอ่ะ ใส่พริกป่นเยอะเกิน ขนมจีนนี่ไอเข่งละ15 บาทอ่ะมิ้นจะเอามาจับครึ่งนะคะ เนี่ย ไม่เยอะ ปกติขนมจีนหนึ่งเข่งเข่งละ15 บาทมิ้นกินคนเดียวหมดนะคะ แต่อันนี้คืออยากกินน้อยๆ โอ้ยเผ็ด ต้องกินผักต้มแก้เผ็ด ส่วนผสมของเขานะมีน้ำปูร้า 60% มันปู 30% เนื้อปลา 5% น้ำตาล 2% เกลือ 3% ค่ะ อ๋อ เผ็ด โอเค วันนี้มิ้นก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ใครอยากกินนะคะ น้ำปูร้านะคะ ก็ไปจัดกันนะคะ ที่ช่องพากินพาแซ่บค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ